ยินดีต้อนรับสู่ช่อง bookma leawkubbb นะครับ วันนี้เป็นคลิปพิเศษนะครับ เราจะพามาลัดเลาะสำเพ็งและพาหุรัดนะครับ หลายคนอาจจะรู้ว่าสำเพ็งพาหุรัดเป็นที่ขายของนะครับ แต่มีที่หนึ่งที่หลายคนอาจจะรู้จักคือวัดจักรวรรดินะครับ วันนี้วัดจักรวรรดิมีสิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือ บ่อจระเข้จากอีกลางกรุงเทพนะครับ เรามาดูกันนะครับ นี่นะครับ มีตัวหนึ่งอยู่บนบก แล้วมีตัวหนึ่งอยู่ในน้ำนะครับ จะลงไปถ่ายแล้วนะครับ แต่กลัวจระเข้กินนะครับ ดูข้างบนก็พอนะครับ นี่นะครับ บ่อจระเข้อยู่ในวัดเลยนะครับ ใครอยู่ใกล้สำเพ็งก็มาดูได้นะครับ อันนี้บ่อจระเข้ในวัดนะครับ มาดูได้เลยนะครับ เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ unseen มากเลยนะครับ เพราะส่วนใหญ่จระเข้เป็นสัตว์รักสงบนะครับ ไม่ค่อยอยู่กับคนนะครับ อันนี้เราขึ้นไปดูข้างบนพระธาตุในวัดนะครับ เผื่อเปิดนะครับ ไม่เปิดนะครับ อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือสวนสมเด็จพระปกเกล้า สวนลอยฟ้าเจ้าพระยานะครับ หลายคนอาจจะไม่เคยมานะครับ อันนี้อยู่ทางขึ้นนะครับ อยู่ตรงเยื้องสอนอจักรวรรดินะครับ ทางเข้านะครับ นี่นะครับ ทางขึ้นสะพานพระปกเกล้านะครับ แล้วก็ทางลงสะพานพระปกเกล้านะครับ ฝั่งวิ่งเข้าเยาวราชนะครับ อันนี้เราจะพาขึ้นไปดูข้างบนกัน อันนี้จะเห็นวิว 360 องศาของแม่น้ำเจ้าพระยาในส่วนของสะพานพระปกเกล้านะครับ นี่นะครับ รายล้อมด้วยต้นไม้นะครับ แล้วก็มีไฟนะครับ ใครมาตอนคืนก็มาได้นะครับ ปิด 2 ทุ่มนะครับ แต่ช่วงประมาณ 6 โมงก็เปิดไฟแล้วนะครับ อันนี้ผมมาช่วงบ่าย 3 บ่าย 4 นะครับ ช่วงวันนี้ฝนจะตกนะครับ ก็เลยทำให้ดูฟ้าดูมืดๆหน่อยนะครับ บรรยากาศน่าเดินมากเลยนะครับ นี่นะครับ เดินนะครับ เดินไปเรื่อยๆนะครับ ที่ไม่พูดอะไรเหนื่อยอยู่นะครับ ไม่ใช่นะครับ นี่ลัดเลาะพาหุรัดสำเพ็ง EP 1 ไปก่อนนะครับ 2 ที่นะครับ ก็คือบ่อจระเข้ที่วัดจักรวรรดินะครับ แล้วก็สวนลอยฟ้านะครับ สะพานพระปกเกล้านะครับ นี่นะครับ มีบันไดขึ้นสำหรับผู้สูงอายุด้วยนะครับ นี่เราเดินมานะครับ เดินมานะครับ เดินขึ้นไปดูนะครับ พักผ่อนดูวิวข้างบนนะครับ เป็นอีกที่หนึ่งที่ unseen นะครับ สวนลอยฟ้าเจ้าพระยานะครับ ที่ได้ชื่อนี้เพราะว่ามองเห็นวิวแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ เราเดินขึ้นไปดูกันนะครับ นี่นะครับสกายพาร์คเจ้าพระยานะครับ นี่นะครับวิวแม่น้ำเจ้าพระยานี้สะพานพระปกขาขึ้นนะครับ ออกไปฝั่งธนนะครับ เดินขึ้นไปนะครับ นี่นะครับ อีกฝั่งหนึ่งของ สะพานพระปกนะครับขาลงเข้าเยาวราชนะครับก็จะเห็น วิวสะพานพุทธนะครับสีเขียวๆนะสะพานพุทธนะครับ นี่นะครับเขาจะมีรั้วกั้นกลัวเราตกลงไปนะครับ นี่นะครับวิวแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ สวยงามมากครับ ยังไงไปก่อนแล้วครับคลิปนี้